ตอนที่อยู่หอมีวีรกรรมทุกวันเลย ก็สนุกดีนะอยู่กับเพื่อน เป้ก็ถ่ายรูปมาแล้วก็บอกว่าทุกคนใครซ่อมสายฉีดก้นเป็นบ้างมาซ่อมให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป้ยืนแบบหมดความหวังมากว่าแบบว่า <laughs> จะทำยังไงดี แบบว่าเสื้อก็เปียกห้องน้ำก็เปียกไข่มุกกับผักขมก็เลยจะไปช่วยเปเป้ในการซ่อมสายฉีดตูดค่ะ คืนที่3ก็คือช่วยจัดห้องให้เปเป้ค่ะ ที่แฟนคลับตั้งชื่อเรือว่าไข่ปุ๊บเพราะว่าไข่มุกเป็นผัวเปเป้ พบปะแก๊งห้องดำพบปะทุกวันเลยค่ะ จะบอกว่าตอนที่อยู่หอมีวีรกรรมทุกวันเลย แบบว่าเหมือนมี quest อะเหมือนมี quest ให้ทำแบบในแต่ละวันเลยอะก็สนุกดีนะอยู่กับเพื่อนแบบว่าคืนแรกที่ไปนอนใช่ไหมก็เป็นคืนที่วันต่อไปอะเรามีงานอีเวนต์กันแบบบางคนก็ไปแก๊ปบางคนก็ไปมอกรุงเทพอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็มีได้ไปซ้อมในห้องซ้อมเต้นกันแต่ว่าเหมือนแบบคืนก่อนหน้านั้นน่ะคืนก่อนหน้าที่เราจะไปซ้อมเต้นกันน่ะก็ต้องฝึกแกะท่ากันก่อนใช่ไหมคะแบบเวลาไปซ้อมมันจะได้แบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็วันนั้นน่ะเหมือนแบบน้องมายูเครียดมากแบบว่าแบบเครียดกับเพลงหมื่นเส้นทางใช่ไหมเพราะว่าน่าจะเป็นเพลงแรกของรุ่น2หลายๆคนที่ได้เต้นด้วยเป็นครั้งแรกในงานแกร็บอะไรอย่างงี้ แล้วน้องก็แบบเครียดมากเหมือนแบบมีหลายอย่างมีภารกิจที่ต้องทำนะคะเหมือนแบบแกะท่าเต้นแล้วไม่ค่อยเข้าหัวอะไรแบบนี้มายูก็เลยไลน์มาในกลุ่มเด็กหอแบบพี่เป้ว่างไหมแบบว่ามาต่อท่าให้หนูหน่อยอะไรเงี้ยแล้วพี่เป้ก็ไม่ตอบสักพักมายูก็แบบเริ่มเครียดหนักมากขึ้นสุดท้ายก็คือน้ำหนึ่งโทรไปหาปูเป้ว่าเป้ไปช่วยมายูสอนแกะท่าหน่อยอะไรเงี้ยสรุปก็คือปูเป้นอนหลับอยู่แล้วทีนี้ไข่มุกก็เดินไปเคาะห้องมายูตอนแรกนึกว่าเป้ยังไม่ตื่นใช่ไหมก็เลยเดินไปเคาะห้องมายูก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ไข่ช่วยสอนแทนช่วยสอนให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาเคยเต้นเหมือนกัน ทีนี้พอไปเคาะห้องก็คือเป้อยู่ในห้องแล้วเป้บอกว่าน้ำหนึ่งโทรมาปลุกแล้วอะไรแบบนี้ <laughs> แล้วเราก็ mission complete นะคะส่วนช่วยมายูแกะท่าแล้วคืนต่อไปคืนที่2ก็มีแบบมีอะไรสนุกสนุกให้ทำอีกแหละก็คือปูเป้อะถอดหัวแบบเหมือนห้องน้ำอะมันใหม่ใช่ไหมคะมันบางทีมันก็มีแบบพวกตะกอนตกอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรฝักบัวหรือว่าที่ฉีดสายฉีดก้นหรือว่าตรงก๊อกน้ำอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันจะเหมือนแบบน้ำไม่ค่อยไหลเพราะว่ามันมีตะกอนอยู่นะคะแล้วก็เป้ก็เลยลองเอาแกะออกมาล้างแล้วทีเนี้ยแกะออกมาล้างแล้วต่อกลับคืนไม่ได้น้ำก็เลยแบบท่วมห้องน้ำเลยแล้วทีนี้เป้ก็ไลน์มาแบบในกลุ่มเด็กหอว่าแบบว่าทุกคนแบบถ่ายรูปมาเลยนะแบบว่าสายฉีดตูดอะแบบน้ำไม่หยุดไหลสักทีแบบว่ามันแบบไหลแรงมากแบบน่ากลัวมากเป้ก็ถ่ายรูปมาแล้วก็บอกว่าทุกคนใครซ่อมสายฉีดก้นเป็นบ้างมาซ่อมให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไข่มุกอะออกไปใช่ป่ะแบบ กำลังจะเดินไปห้องเป้ก็มีผักขมเดินขึ้นมาชั้นที่เรานอนอยู่แล้วไข่มุกกับผักขมก็เลยจะไปช่วยเปเป้ในการซ่อมสายฉีดตูดค่ะ พอไข่มุกกับผักขมเปิดประตูเข้าไปก็คือเป้สภาพแบบเปียกมากอะสภาพแบบว่าเหมือนชุ่มไปด้วยน้ำที่แบบว่ามันกระเด็นใส่บนเสื้อเป้อะ แล้วทีนี้เราก็เดินเข้าไปในห้องน้ำคือแบบว่าเหมือนมีใครมาสาดน้ำใส่ห้องอะห้องน้ำเราก็เลยช่วยกันทำใช่ไหมแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วไข่มุกแทบไม่ได้ช่วยเลยคือไข่มุกยืนขำอยู่มันตลกมากเลยแล้วเป้ก็แบบว่าเป้ยืนแบบหมดความหวังมากว่าแบบว่าจะทำยังไงดี แบบว่าเสื้อก็เปียกห้องน้ำก็เปียกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วผักขมก็แบบนั่งทำแบบจริงจังมากอะเหมือนแบบคือผักขมเซียนมากเลยอะแบบว่าสามารถเป็นช่างซ่อมสายฉีดตูดให้เพื่อนได้นะคะเวลาใครมีปัญหาก็คิดว่าน่าจะเรียกผักขมน่าจะไว้ใจได้ที่สุดนะคะในการซ่อมพวกนี้ค่ะรู้สึกว่าผักขมแบบแป๊บเดียวอะคือแบบเป้ไลน์มาแบบไม่รู้ว่าหลายชั่วโมงหรือหลายนาทีแล้วอะแต่ว่าผักโขมมาเข้ามาในห้องเป้แบบไม่ถึง5นาทีอะคือสามารถซ่อมได้แบบสำเร็จอะก็คือผักโขมมาซ่อมเก่งมากเลยนะนั่นแหละเราก็เลยเป็น quest ที่2นะคะที่ในคืนต่อมาก็รู้สึกว่าสนุกดีแล้วคืนที่3ก็มี mission อีกแล้วคืนที่3ก็คือช่วยจัดห้องให้เปเป้ค่ะเพราะว่าเปเป้เพิ่งย้ายมาแล้วก็มีกล่องหลายกล่องมากแบบเป็นกล่องลังที่แบบยังไม่ได้แกะอะไรแบบนี้ เราก็เลยมาช่วยกันแกะช่วยกันแบบ unpack อะของเปเป้ออกจากกล่องแล้วก็ช่วยจัดห้องเปเป้ <laughs> แต่ว่า <laughs> จะบอกว่ามันไม่สำเร็จเพราะว่าเราอะทำไปแล้วก็เล่นไปอะทำไปแล้วก็คุยไป ทำไปแล้วก็เหมือนแบบเอาของที่อยู่ในกล่องออกมาเล่น <laughs> มากกว่าช่วยจัดจริงๆ <laughs> นั่นแหละค่ะแล้วก็เผลอทำของเป้พังด้วยอ่ะก็รู้สึกผิดมากเลยเพราะว่ามันดูเป็นอะไรที่แบบว่า limited edition แบบว่าอันที่แฟนคลับทำให้แบบโดยเฉพาะเท่านั้นก็รู้สึกผิดมากเลยรู้สึกว่าทำไมมันไม่เป็นชิ้นอื่น <laughs> ทำไมต้องเป็นชิ้นนี้ ก็เลยแบบว่านั่นแหละค่ะ mission ต่อไปในการทำ quest นะคะแต่ว่า quest ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะเหมือนเล่นเกมปะเหมือนเล่นเกมแบบถ้าทำ quest นี้จบจะได้ค่า EXP เพิ่มและได้ค่ามิตรภาพเพิ่มอะไรแบบนี้เหมือนเล่นเกมเลยตอนนี้เรามี EXP เพิ่มขึ้นแล้วนะคะเราจะเป็นเพนกวินที่ up level ขึ้นไปอีกก็คือแบบไข่มุกเพิ่งรู้ว่าอยู่ในหอมันมีแบบอะไรแบบวีรกรรมอะไรฮ่าๆเยอะมากเลยแบบมีเรื่องให้เราเยอะมากเลยผักขมการช่างใช่ผักขมการช่างนะคะเราสามารถเรียกผักขมได้คือไข่มุกก็ตั้งใจจะไปช่วยแหละแต่ว่าไม่สามารถทำได้ <laughs> แต่ผักขมวันนั้นก็เปียกเหมือนกันนะแบบเปียกเยอะเหมือนกันนะกว่าจะทำเสร็จแต่ก็นั่นแหละค่ะไว้ใจผักขมได้ผักขม EXP Technician อย่าให้ขาดไปป่วนเป้ทำไมตุ๊กตาพี่เป้ถึงพังจะบอกว่ามีคลิปอัดไว้ด้วยตอนที่ไข่มุกทำพังอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป้จะปล่อยคลิปเมื่อไหร่นะคะ ต้องติดตามนะคะว่าไข่มุกทำตุ๊กตาตัวนั้นพังได้ไง มีเป็นวิดีโอคลิปเลยแบบว่า จังหวะที่มันกำลังร่วงลงมา <laughs> ถ้าเกิดว่าอยู่หอแล้วมีอะไรแบบวีรกรรมอะไรสนุกๆอีกไข่มุกก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้มีเท่านี้ ไปห้องเป้หน่อยไม่ได้ นี่เราอยู่คอนโดแล้วนะคะ เรากลับบ้านเราแล้ว มาซักผ้าค่ะ เพราะว่าเครื่องซักผ้ายังไม่พร้อมสักเท่าไหร่แล้วเราก็คิดว่าเอาเสื้อผ้ากลับมาซักที่บ้านสัก 2-3 วันจะกลับไปต่อนะคะ ใช้ชีวิตในหอจริงๆก็สะดวกสบายดี เพราะว่าก็มีที่ซ้อมเต้นอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็มีตู้อบขนมด้วยดีมากเลยเป็นห้องครัวที่ครบมาก จะบอกว่าบ้านไข่มุกอะยังไม่มีตู้อบขนมเลยด้วยซ้ำนะคะ มีแค่เหมือนแบบเป็นเตาที่แบบซื้อมาตั้งเองเฉยๆ แต่ว่าตู้ที่แบบ built-in ยังไม่มีแต่ที่หอใหม่อะมีตู้อบขนมแบบ built-in ด้วยอะเจ๋งมากเลยค่ะทุกคน อาจจะได้เห็นคอนเทนต์อะไร ต่างๆมากขึ้นนะคะแบบไข่มุกทำขนมกับน้องมิวนิก หรือว่าคนอื่นๆอะไรแบบนี้ เจนดุคุณไข่แบบเอ้าดุทุกวันค่ะ เป็นแม่คนที่สี่แม่คนที่หนึ่งของไข่มุกก็คือมาดามเจงนะคะ <laughs> แม่คนที่สองก็คือพี่หมอน แม่คนที่สามก็คือโอปาลูจัง แม่คนที่สี่ก็คือน้องเจนนะคะ รอชมเลย ทุกคนคิดถึงมาเจอกันหน่อยดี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  อยากให้เห็นว่ามันอ้วนแค่ไหนแล้ว นี่ ดีดีอ้วนมากเลย ขี้ไหม จะบอกว่าแคนดี้เป็นโรคอย่างหนึ่งนะคะ คือเวลานอนจะไม่สนใจเรื่องขี้เลย เรื่องเยี่ยวเลย แต่ว่าเวลาแบบได้กลิ่นเราถึงจะยอมขี้ออกมานะคะ ถึงจะยอมถ่าย คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ากลิ่นที่คุ้นเคยหรือเปล่า แบบว่าถ้าได้กลิ่นเราเราจะปวดขี้ขึ้นมา เหมือนเราเป็นห้องน้ำไปได้นะแคนดี้ ภาพไม่โฟกัสเลยอะแคนดี้อ้วนขึ้นหรือผอมลง แคนดี้อ้วนขึ้นหรือผอมลงคะ แคนดี้ไม่ได้เจอกันนานเลย แคนดี้อ้วนขึ้นไหม อุ๊ย ขี้เลยใช่ไหมปวดขี้เลย ทำยังไงให้มันโฟกัสอะ เอ้ยแคนดี้ แคนดี้ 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 อย่าขี้เยอะนะแคนดี้ เราขี้เกียจตามไปเก็บอะแคนดี้ ไปแล้ว ขอคำใบ้เพลงร้องได้ไหม ไม่ได้ค่ะ อวยพรวันเกิดให้ผมหน่อยครับ Happy birthday to you Happy Happy birthday นี่ไงเค้กของเธอปักเฮียมันเกิด เมื่อวานเห็นแท็กเปล่าคุณไข่และเปเป้ของเขา เปเป้บอกว่าที่แฟนคลับตั้งชื่อเรือว่าไข่ปุ๊บเพราะว่าไข่มุกเป็นผัวเปเป้ จริงๆเปเป้บอกว่าไข่มุกเป็นผัวนะคะไข่มุกก็เป็น center ที่ฟันไม่เราฟันไม่ผุแล้วเราอุดฟันแล้ว เราแค่เคยฟันผุเฉยๆ ASMR เบาๆจริงเหรอ มันดังขนาดนั้นเลยเหรอคะอยากฟังเพลงทีม NOC แล้ว อยากเห็นคุณไข่เต้นจังจะบอกว่าเมื่อคืนนี้ไข่มุกฝันด้วยนะคะฝันเห็นหน้าแฟนคลับทุกคนเลยบางคนก็ออกมาจากจินตนาการของไข่มุกเองนะคะแต่ว่าเป็นความฝันที่ไม่กล้าฝันแต่ฉันก็แอบฝันว่าฉันได้ขึ้นแสดง theater นะคะแล้วก็ภาพที่ไข่มุกมองเห็นน่ะก็คือภาพในความฝันนะคะแฟนคลับทุกคนน่ะแบบกำลังมองพวกเราแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขแล้วเพลงที่แสดงก็เป็นเพลงใหม่ด้วยนะคะแบบเพลงที่เราซ้อมกันหรือว่าไข่มุกก็ซ้อมเยอะเกินไปก็ไม่รู้เมื่อวานน่ะซ้อมอยู่เพลงนึงแล้วแบบซ้อมจนแบบเพลงมันเข้าไปในหัวเข้าไปในสมองแล้วแบบจนไข่มุกเอาไปฝันนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าซ้อมเยอะ
เพราะทุกก้าวเดินมันย่อมมีสะดุด ขอแค่ไม่หยุดเราจะเดินด้วยกัน สายน้ำใจหลั่งไหลเหมือนสายฝนพรำรวมกันฝ่าฟัน